ญาตครับเราไม่ผิด คำว่าไม่ผิดคือเราไม่รู้ไง เราก็เลยทำเรื่องยากๆไงกับชีวิตไง แล้วแต่ละเรื่องเลยลงทุนสูงๆนั่นเลย แต่มารับรายได้
น้อย
ที่น้อยนิดใช่หรือไม่ทีละข้อก่อน มนุษย์ปัจจุบันเนี้ย ขออนุญาตถามเนาะน้ำยืนนี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรหรือเปล่า
ใช่
พี่ชอบคุยกับคนเกษตร น้องอยากรู้ไหมเวลาคุยเนี่ย เรารู้ว่าคนเกษตร พี่ก็มีความรู้จากคนที่ทำนาว่าส่วนใหญ่ก็คนที่มานั่งฟังเราก็มีชาวสวนชาวไร่ชาวนา การที่เขาจะเริ่มทำนาเนี่ยเขาต้องเตรียมกล้าเขาต้องไปปรับดินใช่ไหม
เตรียมดินก่อน
เตรียมดินใช่ไหม
เตรียมดินเตรียม
แล้วเวลาเขาจะปลูกเนี่ย เขาต้องใช้ระยะเวลาในการปลูก 3-6 เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้ใช่หรือไม่คุณยังรอเลย คุณยังรอเลย เดี๋ยวน้องฟังดูนะว่าที่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงโอเคอ่ะกลับมาดูตรงนี้ เราเห็นทุกอย่างในแพลตฟอร์มที่แล้ว วันนี้อยู่ๆน้องบอยกับน้องเจนบอกโอ้โหพี่หน่อยผมซื้อเลยครับแบบนี้ผมอยากใช้แล้ว คนนอกเราไม่ให้ใช้ คนที่ไม่ใช่สมาชิกคุณไม่มีสิทธิ์จะใช้เราให้เป็นสวัสดิการกับสมาชิกของเราและสวัสดิการที่นี่ เวลาบรรยายเนี่ยเดี๋ยวน้องไปซ้ำวันนี้อีกทีตอนทุ่มหนึ่งนะน้องจะชัดมากๆเลยเพราะว่า PowerPoint มันจะบอกละเอียดมาก เราจะขึ้นคำว่า สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับแล้วก็สำหรับคนรากหญ้าจริงๆ บริษัทก็เลยออกแบบนะครับแผนธุรกิจขึ้นมาเนี่ย4ไซส์ ไซส์เล็กๆก็คือไซส์อะไรครับ
S
น้องเจดำๆนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ
1,300
ถูกมาก แค่ลงทุน 1,300 ไอ้โทรศัพท์ของทุกๆคนที่เขาลงทุนเนี่ยเขาจะกลายเป็นตู้เติมเงินเลย และเขาก็มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดต่อวัน วันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ถามจริงๆบอย แค่ชาวบ้านชาวสวนนาล่ม แต่เขามีรายได้เดือนละ 150,000 ชีวิตเขาดีขึ้นไหมครับผมถามทีละข้อก่อนเขาไม่มาสนใจด้วยใช่หรือไม่ จริงหรือเปล่า และการลงทุนครั้งเดียวนะครับตลอดชีวิต แต่ฐานรายได้สูงสุดไม่เกินนี้ เรียกสูงสุดเนาะส่วนไซส์ M ลงทุน
2,400
โอ้โหถูกจริงๆซื้อหวยงวดเดียวก็ไม่พอแล้ว แต่คุณมีสิทธิ์รับรายได้วันละ 15,000 เดือนละถึง 450,000 เลย เห็นอะไรไหม ส่วนไซส์ L 7,643 ใช่ไหมครับน้องเจน วันละเท่าไหร่ครับ
35,000
เดือนละ 1,50,000 ไม่ต้องถามถ้าคุณมีรายได้เดือนละล้านชีวิตเป็นยังไงนี่ครับ ผู้หญิงคนนี้คุณหน่อย ไซส์อะไรครับ
XL
ลงทุนเท่าไหร่ครับ
16,000
ลงทุนไซส์ไหนก็ได้นะ อันนี้เท่าไหร่ต่อวัน
75,000
เดือนละ
2 ล้าน
ทีนี้การจะเลือกไซส์เนี่ยอย่าเพิ่งเลือก เพราะว่าฟังให้จบที่มาที่ไปเพราะการตัดสินใจพลาดครั้งเดียวคุณจบเกมเลยเพราะบริษัทให้คุณสมัครแค่ครั้งเดียวไม่มีสิทธิ์จะเลือกซ้ำด้วย เลือกแล้วและอยากจะมาเลือกใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ฟังให้จบที่มาที่ไปของรายได้แล้วคุณจะเก็ตมากๆเลยโอเคนะพอคุณสมัครแล้ว ที่นี่จะให้โบนัสคุณ3ข้อ โบนัสกี่ข้อครับ ข้อที่1อ่านว่า
โบนัสการขาย
ลิขสิทธิ์คุณสมัครเสร็จคุณรู้ไหมคุณคือเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว เข้าใจคำว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมครับ เซเว่นก็คือลิขสิทธิ์ใช่หรือไม่ เซเว่นไปซื้อ3ล้าน ถ้ามีห้องแบบนี้คุณต้องลงทุนอีกประมาณ2ล้านเป็น5ล้าน พอบอยลงทุนเสร็จค่าลิขสิทธิ์คือ3ล้านจำไว้นะครับแล้วบอยมาบอกกับพี่หน่อยพี่หน่อยเนี่ยเดือนนี้ผมกำไร 60,000 คุณหน่อยก็ไปเปิดด้วย แต่น้องบอยไม่ใช่ได้ค่าแนะนำนะครับเพราะค่าแนะนำคนที่ได้คือ CP ครับ ลิขสิทธิ์เหมือนกันแต่คุณไม่ได้ครับค่าตอบแทนใช่หรือไม่เราเรียกว่าลิขสิทธิ์หน้าร้านแต่มันแตกต่างกับของเราอ่ะมาดูครับพอน้องบอยกับน้องเจนสมัครเสร็จ มีคนสมัครกับเราไซส์ S แค่คีย์ใบสมัครผ่านตรงนี้หรือผ่านหน้าจอคุณรายได้เด้งทันทีเลย200ไซส์ M เท่าไหร่ครับ
600
L 1,400 XL
1,400 3,000
น้องบอยคีย์ใบสมัคร XL ปึ้งรายได้เด้งทันทีเขาเรียกว่าเป็น real time น้องบอยถอนเงินออกมาใช้ได้เลย ทำไมต้องรอถึง4เดือน5เดือนเหมือนนาล่ะครับที่นี่คุณบอกคนรายได้คุณได้เลย ถามจริง จะบอกคนเดียวไหม
จริง
ถามจริง
ถ้าบอกเพื่อนแล้วมีรายได้ขนาดนี้จะบอกคนเดียวไหมนะถามตัวเองไม่ต้องถามใครหรอก
ครับ ผมก็บอกได้หลายคนนะครับหลายกลุ่ม
ถู ก
ครับครับ
แล้วยิ่งตัวเอง นะครับเขาเรียกว่า คือวันนี้เราเข้ามาเนี่ยคำว่ารับใช้ประชาชนเนี่ยมันสำคัญนะ ถามจริงเราอยากให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีใช่ไหมครับแต่ด้วยกำลังของเราเราทำได้ไหมครับ
ไม่
ไอ้นี่เขาเรียกว่าการมอบโอกาส